KP join the live. Hello from Cambodia. Hi. Nice to see you. ตัวสกปรกไม่เป็นไรแค่ใจเราสะอาดก็พอค่ะ ไม่ได้นะคะ ก่อนขึ้นเตียงต้องไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำก่อนนะครับ ตื่นเต้นไหมไป outing ตื่นเต้นนิดนึงครับ เพราะว่า ครั้งแรกเนาะ ตั้งแต่เข้า GMM มาครั้งนี้เพิ่งเป็น outing ครั้งแรกนะครับ แล้วก็แค่คืนเดียวด้วย มีกิจกรรมเยอะด้วยครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบบรรยากาศ vibe มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาอ่านคำถามกันดีกว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ มีอะไรจะมาเล่าให้ฟังไหมอยากฟังเธอพูด วันนี้สนุกมากครับผม เพราะว่าเป็นงานวันเกิดที่แบบว่า Official ครั้งแรกเลยครับ แล้วก็มีคนมาเยอะมากนะครับผม ใช่ ก็ตื่นเต้นด้วย แล้วก็ดีใจที่เจอทุกคนด้วยครับ มีโมเมนต์ซึ้งๆร้องไห้ด้วย จริงๆไม่ได้คิดว่าจะร้องไห้เลย เอายังไม่อาบน้ำ เอาก็เพิ่งถึงเนาะ เพิ่งถึงบ้านเลยเมื่อกี้ เพิ่งออกมาจาก นั่นแหละ คนถือเค้กน่ารักไหมคะ Why are you not sleeping? Because I have to do a live so that I can talk to you guys today. You know, it's like, actually this is my first time of the year that I do an IG live. รีวิวชีวิตช่วงนี้หน่อยค่ะ ก็ช่วงนี้นะครับ ก็จะว่างเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าจริงๆต้องมีถ่ายซีรีส์เนาะ อย่างที่คนรู้ก็มีการคืนคิวซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ว่างเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไป คือวันที่ผมบอกว่าผมจะลา10วันไปเที่ยวก็คือหลัง outing เนี่ยแหละ แล้วพอ outing เสร็จปุ๊บ ไปเที่ยวใช่ไหม ไปเที่ยวเสร็จปุ๊บกลับมาเนี่ยเราก็จะเริ่มละ เริ่มช่วงเข้า period ของ Tempo ละ มันจะเป็นเวลาของ Tempo นะฮะ ทุกคน หวังว่าทุกคนจะรอดูกันนะครับ Tempo ทำไมหูแดงอ่ะไปทำอะไรมา ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ อากาศมันร้อนเฉยๆ So many interfans here. Nice to see you. Nice to see you. มีคำถามอะไรไหมครับ พอดีให้ผมพูดเนี่ยมันก็จะวนไปวนมานะฮะ สปอย ตอนจบ ThamePo หน่อยค่ะรีบรีบเกินแก รีบเกิน คือยังไม่เริ่มถ่าย EP 1เลยแกจะให้ spoil ตอนจบละ เอาจริงๆคือ EP จบเนี่ยยังไม่ได้อ่านเลยนะ คือแค่รู้ว่ามันจบยังไง รู้ว่าคร่าวๆเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าวันก่อนที่ read through เนี่ยแล้วก็ read ไปถึงประมาณ EP 7อะ EP 7 EP 8อย่างเงี้ยใช่แล้วก็เหลืออีกเยอะอยู่ประมาณ ยังบอกไม่ได้ เพราะว่ายังไม่รู้ว่ากี่ EP ใช่ไหมล่ะ เสียใจลงทะเบียนวันเกิดเอสไม่ได้ เสียใจเหมือนกันครับ จริงๆอยากเจอทุกคนเลย แต่ว่า ทางบ้าน Official เขาบอกว่าแบบ29 วิ800คนอะคือ มันถ้าสมมติว่าให้แบบ จัดคนเยอะมันน่าจะใช้ ทรัพยากรที่มันเยอะนะก็ปีจัดปีแรก100คนก่อนนะครับผมก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาไลฟ์คุยกับทุกคนนะครับ เพราะว่า อยากคุยกับทุกคนแบบ คือรู้ว่าแบบคนแบบมาลงทะเบียนเยอะอะไรเงี้ยก็ มีแต่คนบอกเสียใจผิดหวังอะไรเงี้ยครับ ก็จริงๆก็เสียใจเหมือนกันครับ อยากเจอทุก คน มาคุยกันในไลฟ์นี่แหละ ทำไมคนดู 3,000เลยอะ เข้ามาดูอะไรกัน คือเมื่อก่อนคนไลฟ์คนดูแบบ300คือพอมัน 3,000แล้วมันโลกนะ มันแบบ พูดอะไรอะคือปกติเราก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วด้วย อ๋อ ช่วงนี้นะครับ ใครออกจากบ้านบ่อยๆก็ มองบนรถเมล์บนบิลบอร์ด บนป้ายโฆษณาเนี่ยครับ อาจจะเจอ ผมนะฮะอยู่ ถ่ายมาฝากกันได้นะครับ แท็ก IG มา ThamePo ต้องมี Final EP นะ น่าจะขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วแหละครับ คือผมก็อยากให้มันมี ถ้าสมมุติว่ามันดีหรือว่าคนสนใจเยอะอะไรเงี้ย มันก็จะมี Final EP อยู่แล้วแหละ ก็ฝากทุกคนด้วยนะฮะ คืออยากเจออยากดูพร้อมทุกคนเลยจริงๆอ่ะอยากให้มี EP 1ไว้นะ แต่ว่าไม่เป็นไร เรายังเป็นแบบบ้านเล็กๆเนาะเข้าใจได้ Famous อะ3,000 famous แล้วว่า3,000เลยเหรอ โห กล้าจะมาแซวเนาะถ้าคุณไลฟ์คุณอาจจะคนดูเป็นหมื่นก็ได้นะครับคุณวิลเลียม พูดจานิเทศมากทำไม คือดูออกเลยว่าเรียนนิเทศมา มันยังไงคะ ไป outing เอเดนอนกับใครอ่ะ ยังไม่รู้เลยครับ อยู่สีอะไรครับ outing นี่เขาแบ่งสีกันด้วยใช่ไหมครับคือ ไม่รู้ว่ามีสีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าผมอยู่ สีเดียวกันกับ ใครสักคนนี่แหละ อยากเห็นเอสมาไลฟ์คุยกันบ่อยๆนะครับจริงๆผมก็อยากมาไลฟ์นะทุกคนแต่ว่าคือด้วยความที่แบบเราเป็นคนแบบพูดไม่เก่งอ่ะพูดไม่เก่งพูดคนเดียวอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วถ้าแบบ อีกหน่อยเนาะเรามาไลฟ์คุยกันหลายๆคนดีกว่า เดี๋ยวคืออันเนี้ยจริงๆนะเราไลฟ์ครั้งแรกของปีเลยนะอันเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวไลฟ์หน้านะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับอาจจะเป็นปีหน้าอะไรเงี้ย เมื่อไหร่พี่จะโชว์เล่นกีตาร์คะรอฟัง คือตอนนี้ยังเล่นท่อน verse อยู่เลยค่ะคือ เพลงที่สอนมันก็ไม่ได้ยากมากแต่ว่าผมไม่เก่งเองแหละ เดี๋ยวมีเวลา ไปเรียนอีกแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นให้ฟังนะครับคือถ้าเล่นได้เนี่ยเราจะมาเล่นให้คนฟังแน่นอนเพราะว่ากีตาร์เป็นสิ่งที่ผมอยากเล่นมานานแหละ หรือจริงๆแล้วเอ็ดนอน แล้วเปิดไลฟ์คาก็ได้เลย ไลฟ์คา
ไลฟ์คา คาอะไร คนถามมาเยอะ
มากแต่ผมไม่ได้เข้ามาเลยนะครับขอโทษทีเพิ่งเห็น ช่วงนี้พี่ชอบฟังเพลงอะไรคะ ช่วงนี้ชอบฟัง มิชิเทยูของฟูจินะครับแล้วก็เพลงไทยก็ ไม่เปลี่ยนเลย เผื่อฝันว่าแกกลับมา คนสุดท้ายอะไรอย่างนี้ เพลงเป็นไรไหมของพี่อู๋ เพลงภาคสุดท้ายนะฮะ จริงๆฟังจริงๆนะ ชวนแก๊งพระเอกมาเลยลูกรับรองไม่เหงา แก๊งพระเอกช่วงนี้น่าจะอีกคนนึงไม่รู้แก้มหายบวมยังอีกคนนึงไม่รู้ไปเปิดสเปซอยู่ไหนนะฮะตอนนี้ จริงๆเมื่อวานผมเข้าไปดูพี่อู๋แหละคือมีคนแซวว่าไม่นอนหรอจริงๆผมเป็นคนนอนดึกนะฮะก็ เมื่อวานเหงาแหละไม่ว่างคือว่างไม่รู้จะทำอะไรก็เลย ไป เข้าไปฟังนะครับแล้วก็ฟังเพลินอะคือพอได้ยินเสียงพี่อู๋ร้องเพลงแล้วมันก็ไม่อยากปิดอะเนาะ ก็อยากฟังไปเรื่อยๆ Can you speak English? Yes, I can, but I'm not very good. What do you want me to say?
อ๋อแล้วก็ล่าสุดนะครับมีเพลงให้เธอเป็นทะเลของบ้าน Official ของผมเอง ที่ ทางบ้านเขาแต่ง ไป หาพี่บอยโสภณให้แต่งให้นะครับก็ ชอบมากๆน่ารักมากๆนะครับ ฝากทุกคนไปฟังกันด้วยนะครับเห็นบอกว่า MV นี่ก็ วาดเองนะครับวาดเองทำเองด้วยน่ารักมากๆวันนี้ดูปุ๊บร้องไห้ปั๊บ MV อะไรก็ไม่รู้ ถึงใจจริงๆ หูแดงเขินอะไรอะเธอ คือหูเราแดงเป็นปกติอยู่แล้วป่ะเธอคือ อากาศมันร้อนแล้วก็ฉันเพิ่งกลับบ้านมาด้วย เฮ้ย พันช์มาดูเหรอ มันดูยังไงว่ามีใครมาดูบ้างอะงง เดี๋ยวนะ อ๋อ เหตุผลของการไม่เคยมาไลฟ์นะครับ ก็จะไม่รู้ว่า มันเล่นยังไงบ้าง วันนี้มีความสุขไหมคะมีความสุขสิครับมีความสุขมากๆ One of the best day so far of 2024 Your English accent is very great. Thank you. เอสขี้งอนจริงไหม คือ หลายคนชอบบอกว่าผมขี้งอนนะแต่ว่าจริงๆแล้วอะคือ เราเป็นคน เก็บพวกแบบ little details มากกว่าคืออะไรที่คนอื่นไม่คิดเราอาจจะคิดไงแล้วพอเวลามันคิดไปปุ๊บอ่ะคนอื่นไม่คิดอ่ะเราก็เอาชิบหายแล้วทำยังไงดีครับทุกคน <laughs> กูไม่พอเขาดูนะฮะ ก็นั่นแหละมันก็เลย เกิดการน้อยใจเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าถามว่าขี้งอนไหมไม่หรอกคือเราก็ มีความเป็นเหตุเป็นผลอยู่เนาะ logic philo อะไรอย่างเงี้ยก็ เรียนมานะครับที่คณะได้ A ด้วย มีความเป็นเหตุเป็นผลพอสมควร นะฮะอะไร Hello from Dubai เพิ่งเจอกันเมื่อกี้เองคุณไปดูไบแล้วเหรอฮะ วาร์ปเร็วมาก ดูไบกี่โมงแล้วพรุ่งนี้จะไม่เจอกันแล้ว เลย ไปดูไบ อยากฟังเธอพูดไปเรื่อยแบบคนไทยพูดไปเรื่อยค่ะ ตอนนี้เลยครับตอนนี้ผมเป็นคนไทยอยู่คนไทยแท้ พูดคนเดียวเอาจริงๆคือปกติผมก็เป็นคน ชอบคุยชอบพูดคนเดียวนะแต่ว่าอันนี้คือมันเป็นขั้นกว่าของการพูดคนเดียวคือการพูดคนเดียวให้คนอื่นฟังอ่ะ มันก็ ค่อนข้าง challenging ดีนะฮะ งานวันเกิดปีหน้าเลยได้ไหมคิดถึงแยะ คือฉันเพิ่งเกิดไปเมื่อวานเองเอ้ยฉันเพิ่งเกิดไปวันนี้เอง ใจเย็นนะใจเย็นนะคือให้บ้านเราพักบ้างเราบ้านเราทำงานหนักมาก ตอนแรกที่ได้รู้ว่าเล่นเทมโป ได้เล่นบทนำรู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกดีรู้สึกดีมากครับผมก็ ตอนแรกที่รู้ว่าได้เล่นเทมโปนะคือยังไม่รู้จักคนอื่นเลยคือรู้แค่ว่าบทเราเป็นยังไงคนอื่นเป็นยังไงคือเรายังไม่รู้ว่าคนอื่นมารับบทเป็นใครบ้างอะไรเงี้ยใช่ก็จริงๆได้รับบทนำครั้งแรก happy มากครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ไป cast แล้วผ่านแล้วก็ผู้กำกับมองว่าเราสามารถเป็นตัวละครนั้นได้ ซึ่ง จากวันนั้นมาถึงวันนี้เราก็มันก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหลายอย่างทำให้แบบมันก็เป็นโปรเจกต์ที่เดินทางมาค่อนข้างยาวนานนะครับก็ มันกำลังจะเริ่มขึ้นจริงๆแล้วเดือนหน้านี้ครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ อยากไปดูไบ บอกทำไมครับ อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไปทะเลทรายเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปอวดนะ พูดไม่เก่งกี่โมงนะ ก็ อ่ะอันนี้คือฝืนๆพูดอยู่คือแบบ ไม่ได้แบบ พูดเก่งเลย พี่เอจะลืมทำคอนเทนต์ outing นะคะทุกคนดูรอ outing เยอะมากเลยอ่ะมันมีอะไรหรอ อยากขี่เจตสกี คุณอยากทำหลายอย่างเกินคุณอยากทำหลายอย่างเกินแล้วก็ ให้เวลาว่างด้วยคือถ้าอยากทำพาไปทำได้แต่ว่าหาเวลาว่างให้หน่อย คือตอนเนี้ย วันว่างแทบจะไม่มีแล้วแต่อยากทำหลายอย่างเหลือเกิน คนมัน ปวดหัว ไม่ต้องโมเมนต์แล้วค่ะไปจากกระเป๋าไป พรุ่งนี้ตื่นเช้าอีก วิลเลียมขอจอยไลฟ์เหอะไม่ครับไม่ให้จอยครับ ไปเลยครับไปจากกระเป๋าเนาะ ไม่ไล่นะบอกดี สรุปได้แว่นมากี่อันรู้ได้ไงครับว่าไปซื้อแว่น เป็นซาแซงหรือเปล่า Hi from Myanmar ตอนเรียนจุฬาพี่เอสเรียน Gen 1อันไหนบ้างคะ ผมเรียน LLL Long Life Learning ป่ะแล้วก็ กายภาพ Physio something แล้วก็ อะไรไม่รู้อ่ะจบมานานแล้วทุกคน แล้วพี่เอสไม่จัดกระเป๋าหรอจัดครับเดี๋ยวต้องไปจัดอาจจะ อยู่ได้ถึงประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดกระเป๋าแหละเพราะว่าต้องอาบน้ำก่อนแล้วก็มาจัดกระเป๋าตอนนี้ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับ คือไม่ใช่จัดกระเป๋าแค่ไป outing พรุ่งนี้อย่างเดียวแต่ว่าผมต้องจัดกระเป๋าไปเที่ยวต่อหลังจากนี้ด้วยครับเพราะว่าพอ outing เสร็จปุ๊บวันที่27กลับมาปุ๊บอ่ะไปบินปั๊บเลยใช่ไม่มีเวลาทำอะไรทั้งนั้นเลยไม่มี เวลาให้เตรียมตัวเตรียมใจนะครับจริงๆมันมีแหละแต่ว่าคือเราบริหารเวลาไม่ค่อยดีอะ lately นะ คือเพื่อนเข้ามาแซวเยอะมากคือปกติพวกนายก็เห็นเราพูดอยู่แล้วปะ คือจะแซวเพื่อ MV วันนี้เอสประทับใจช่วงไหน จริงๆชอบตั้งแต่แรกเลยครับ จริงๆตอนที่ร้องอ่ะคือแบบตอนที่ถามว่าแบบเหนื่อยไหมอันนั้นคือแบบ trigger เลยคือ น้ำตามาเลย แล้วก็อีกแป๊บนึงก็คือ ไปเข้าแบบซีรีส์แบบอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยมันมีคนรู้ด้วยนะว่าเราแบบอยู่ในวงการมาตั้งหลายปีแล้วมีผลงานนู่นนี่อะไรเงี้ยคือ มันก็มีคนที่แบบคอย realize ว่าแบบเราทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย ใช่ ใช่ครับวิลเลียมไปแล้วถูกต้อง ไปจากกระเป๋าเถอะ น้องเอสพกเสื้อไป outing 10 เซตไม่จริงครับ ไป outing ผมจะไม่ลงรูปอะไรคือไปชิวๆแบบว่า joy ๆอย่าคาดหวังนะครับ รีวิวน้องฮงหน่อยฮงละ ผมว่าฮงคือ introvert ที่สุด ในวงละ แบบว่า เป็นคนที่กดโทรศัพท์แบบว่าเล่นเกมอะไรเงี้ยอยู่สามารถอยู่กับตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องคุยกับคนอื่นเป็นคนแบบ introvert แบบ อีกนิดนึงคือจะเท่าวินนี่ละ แต่ว่า ล่าสุดก็คือ ถามผมว่าเพศ แชมพูม่วงเนี่ยมันคือยี่ห้อไหนนะยี่ห้อไหนดี ผมก็บอกว่าเฮ้ย ผมเคยย้อมผมเทามาก่อนไงก็บอกว่า อันนี้ดีสรุปไปซื้อไม่มีครับก็เลยเดี๋ยวถ้าคงฟังอยู่ก็ไม่ต้องซื้อนะครับเดี๋ยวเอาไปให้ บอก ให้วิลเลียมไปแล้วป่ะใช่ใช่ให้วิลเลียมไปแล้ว ให้วิลเลียมไปแล้วไปเอากับวิลเลียมนะครับ ใครไลน์มา เราดูตั้งแต่ซีรีส์นู่นอ๋อขอบคุณครับ Intro to Law ไม่เคยเรียนครับยากเกิน คือเราปวดหัวกับ วิชาคณะอยู่แล้วเลยอย่าเอาวิชาเจเดมาให้ปวดหัวเลยครับ Outing นี้ฝากเอสเลี้ยงวินนี่ด้วยนะ ได้ครับ จะไม่ปล่อยให้วินนี่เหงาเหงาเหงาคืออะไรจะไม่ปล่อยให้วินนี่เหงา CCTV ไลแคนเท่ากับหมูตุ้ย ทำไมเขาเรียกตุ้ยว่าหมู น้องรักผมเลยคนเนี้ย เราคุยกับ Interfans บ้างดีกว่า Are you excited about your new series, Tempo series? I'm very excited because it's actually my first time to get the lead role, and I'm gonna have to improve in so many things and learn so many more things. So please stay tuned, and I'll promise that you're gonna like it. PS, who is standing behind you? No one ครับ Don't scare me นะ รีวิวขุนพลหน่อยครับ PS ขุนพลหลานรหัสผมเอง คือขุนพลปี 1ผมปี 4อ่ะ แก่ไหมล่ะ คือเอาจริงๆคือตอนเรียนอ่ะ ไม่ค่อยได้เจอกันเลย คือมาเจอกันหลังแบบหลังผมเรียนจบอะไรเงี้ย แล้วก็ว่าเพิ่งเอ้ยรหัสเดียวกันอะไรเงี้ย ก็เลยแบบคุยกันอะไรเงี้ยครับ ใช่ คือจริงๆแล้วน่าจะรู้จักกันตั้งแต่ตอนเรียนเนาะ จะได้แบบมีเพื่อนที่คณะ เพิ่งมารู้ทีหลังตั้งแต่ คือเอาจริงๆคือเหมือนรหัสมันทับซ้อนกัน คือหมายถึงว่าแบบรุ่นพี่มีไม่พอรุ่นน้อง รุ่นน้องก็เลยทบกัน จับไปจับมาขุนพลเป็นน้องรหัสผมได้ไง ก็ตามนั้นเลยฮะ เขาชอบกันเรียก เขาชอบกันเรียก เขาชอบเรียกกันว่า สายรหัสแบบสายรหัสเทวดานี่สายรหัสดาราอะไรเงี้ย แต่คือแบบเอาอะไรมาเทวดาวะ คือขุนพลเทวดาคนเดียวเนาะ ถอยออกไปหน่อยค่ะ รูปหล่อของคุณก้าวไปข้างหน้าเกิน อ๋อโอเคครับ ได้ไหม น้องเอสหล่อ ขอบคุณครับพี่เฉียง พี่เฉียงเมื่อไหร่ไปเที่ยวอีกอะรออ่านอะไรวะ รออ่านโพสต์ ชอบเวลาพี่แบบ struggle อะอีกประมาณ5 นาทีเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับทุกคน เอ๊ะสายตาสั้นไหมไม่สายตาสั้นครับ สายตาปกติครับผมแค่ชอบตาแห้งฮะ Hi, I wanna see you dance with Nong Punch. Oh, I can't dance with Punch because she's too good. I'm very bad at singing and dancing. Will we get Tempo OST by Est? I doubt that. PS, why are you so sodium, radium, potassium? Why are you so น่ารักเหรอ จิ้มแก้มโอน500นี่จิ้มกี่ที จิ้มไป5ทีแล้วนะ 2,500นะ ที่โรงเรียนหนูมีพี่เอสด้วย หมายถึงว่า ป้ายใช่ไหมป้ายเนาะคือถ้าเป็นคนอาจจะไม่ใช่ตัวจริง ฝากบอกวินนี่อย่าติดพี่เอสมากให้ติดพี่ตังบ้างอ๋อเขาก็ติดกันตลอดแหละครับเราแค่อาจจะไม่เห็น พี่เอสเหมียวเอสหรือบล็อกแบ็คคืออะไรคะ ไม่เข้าใจ แกก็แปะเลขบัญชีด้วยสิอ๋อโอนมาด้วยเลยครับพร้อมเพย์เบอร์ผมเอง ทำไมไม่อาบน้ำครับพี่อ๋อเพิ่งถึงบ้านครับผม วันนี้ออกไปใช้ชีวิตออกไปงานวันเกิดมาใช่ไหมครับแล้วเราก็ออกไปใช้ชีวิตมาแล้วก็เพิ่งถึงบ้านตอนประมาณเกือบ5 ทุ่มครับผมแล้วก็แบบแบกของขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเสร็จไลฟ์เนี่ยเราก็จะไปอาบน้ำทาครีมแล้วก็จะมาจัดกระเป๋าละเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องตื่นเช้านะครับ พี่เอชอบดูซีรีส์ไหมคะช่วงนี้ชอบดูของอะไรแนะนำหน่อยผมชอบดูเรื่องล่าสุดเลยนะที่ชอบดูก็คือชอบดู Queen of Tears คือที่สุด very emotional ถ้ามีไลฟ์อีกรอบสนใจรวมนักแสดง Tempo ไหมคะอาจจะ รอดูนะครับช่วงซีรีส์ on นะครับอาจจะมีบ้างนะ รีวิวอู่จุ้งหน่อยค่ะ พี่อู๋ก็ เป็นพี่ที่น่ารักมากครับผม เป็นคนที่ผมแบบปรึกษาอะไรได้แบบพึ่งพาได้ร้องเพลงเพราะนิสัยดีตลกคืออยู่ด้วยแล้วไม่เหงา ไอจุงนะฮะก็ เพ้อเจ้อไปวันๆแบบ คือ เพื่อนแท้สุดๆแบบสนิทแต่ว่า อย่าให้พูดเยอะเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะหาว่าแบบ เราเผาเพื่อนนะฮะ I like the way you speak thank you พี่จะทำจมูกไหมครับไม่ได้ทำครับผมไม่ได้ทำครับนี่ไม่ได้ทำเลยครับ ของแท้ครับ spoil ซีรีส์หน่อยครับ spoil ซีรีส์ใช่ไหมครับผมก็ เราจะได้เห็นในสิ่งที่ อยากเห็นนะครับผมใครที่เคย mention อะไรมาว่าอยากเห็นนู่นอยากเห็นนี่นะฮะหรือว่า อยากให้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ผมว่าคือ เห็นหมดคือซีรีส์เรื่องนี้มันแบบกลมกล่อมมันกลมกล่อมเลยมันแบบว่าถูกต้อง คือบทถูกต้องแต่ว่า เราจะทำได้ไหม
อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่า คือทุกอย่างดีหมดนะครับอาจจะต้องรู้ว่าเราเองเนี่ยจะทำได้ไหม
What can you do the spoiler in English, please? I was saying about the Temple series is gonna be very interesting because of the plot and like the mix of like genre and like emotion, because like the graph of the series itself is well planned. So I think you're gonna have fun watching it, and I wouldn't say like so fun, but like some fun and less fun and
Who knows? Like, you can never guess how the series will end and what the relationship is going to be like in the
series. Sometimes you might cry, sometimes you might smile, sometimes you might scream, who knows? It will be interesting because it has you in it. <laughs> Thank you. ต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มไหม ต้องไปเรียนครับผม เวิร์กช็อปหนักมากครับ เดี๋ยว อ๋อ ยังไม่เริ่ม แต่ว่าจะหนักมาก ดูจากบทแล้วนะครับ แล้วก็ดูจากที่ได้คุยกับพี่มุ้ย ได้คุยกับครูปางแล้วอะไรเงี้ยครับ Save life ยังไงอ่ะ Is it happy ending PS? We won't talk about it right now because the Temple series is coming soon, but by soon, I mean it's gonna be in the last quarter of this year, so it's gonna be quite a while. So stay tuned. You can be excited, but not too excited, because otherwise you're gonna lose your excitement, because it's gonna take at least like what, like 5 months? เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแล้วนะครับทุกคน Last question ไหม Last question ดีกว่า Will you participate in any swimming competition this year? I don't really have any plan for that. I mean, it would be hard to say that I totally retired from swimming, but I would say I'm not interested in competitive swimming anymore because like due to all of my schedule and stuff.
So it's pretty hard to keep going with that. But I can still swim, so I mean I'm still swimming when I have time.
เดี๋ยวไปดีกว่านะครับทุกคน ดึกแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนฝันดีนะครับผม แล้วก็ใครที่มาเจอกันวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ดีใจที่ได้เจอนะครับผม แล้วก็ thank you for coming to watch my live, guys. Really happy to be talking with you all right now. Good night. Bye bye. Bye bye นะครับ.